สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าตอนนี้ชาติต่างๆ ทั้ง 4 ชาตินะครับ ได้แก่เวียดนาม ไทย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ก็กำลังซ้อมกันอยู่ที่สนามชาติชายฮอลล์นครราชสีมานะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็มาฟังการให้สัมภาษณ์ของซีทีซึ่งเป็นตัวตบหัวเสาคนเก่งมากๆนะครับของเวียดนาม ซึ่งก็ต้องขอบคุณช่องวันด้วยนะครับที่ได้ไปสัมภาษณ์ในครั้งนี้ โดยสีทีก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วสีทีก็มีการชื่นชมทีมไทยด้วยว่า เป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งมาก เล่นในรายการใหญ่ ๆ ระดับโลกมากมาย และตีบอลได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเวียดนามเขาก็หวังที่จะได้เรียนรู้เทคนิคจากทีมไทยของเรานะครับ เธอก็ให้สัมภาษณ์ได้อย่างน่ารักมาก ๆ เลยครับสำหรับ 4T ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทีมไทยเราก็ได้โลดเล่นอยู่ในระดับโลก และเราก็เป็นขวัญใจของหลาย ๆ ทีมในอาเซียนครับ ก็รอติดตามกันนะครับพรุ่งนี้ 6 โมงเย็น